พมังคลังอาคันตุสัพพเทวตา
ทีนังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง คิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะยโสยถามณิโชจิรโสยถา
ทีฆายุ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาศตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาหนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังอ่ะได้แล้ว
ขันตุสัพพะเอ
ผมสวดได้แล้ว
เท
ยะถาได้แล้วครับ
วตาสัพพาพุทธานุภาเว
นั่งรอ สามเณรมอสลองทวนดูนะสงสัยคำไหนมาถามพระอาจารย์นะ
ครับ
ไหน
เออ
เอาบทไหน
เออเอายะถา
ฮะ
เอายะถาครับ
ยะถาเอาให้พี่เนสกายช่วยพระอาจารย์ฟัง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาพลังเอวะเมวะหิโตทีนังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
ครับ
เออมีผิดนะ
บทต่อไปได้ไหม
ไม่มีแค่ ทินนังเป็นทีนังแค่นี้ก่อน
อ้าว
อันนี้หน่อย
เออเออเออ
แค่ออกเสียงผิดหน่อย
อ่าเอามาหาพี่เนน
ทินนังอันนี้ออกเสียงว่า
อ่าเห็นไหม
เอวะเมวะอิโต
ทินนัง ว่าอีโตทินนัง
โตทินนัง
ทินัง
แค่นี้
เอมะเววะเอมะเมวะอิโตทินัง
ไหนสามเณรฟินิก
พี่นิกลองเลย
ฟินิกน่าจะได้แล้วเดินให้มากกว่านี้
ปุรา ปริปุ
เป็นซาน
มี
เรนติ
อันนี้เดิน
สติเดินให้มากกว่า
สา
จะเพิ่มมาก
นี้
พลัง
เดินท่องเดินท่อง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชจิระโสยถา
อืมมะนิโชติละโสยถาได้แล้วเมื่อกี้ถูกแล้วพระอาจารย์ซ้ำให้
โอ้ผมก็ลืมตรงนั้นอีกเหรอ
อ่าออกเสียง
มณิโช ติ
อ่า
มณิโช
ติ
ติระโสยถา
ใช่
หกวันแล้ว
อ้าว
ก็ถือว่าได้อยู่
ใครต่อไป
แป๊บแป๊บจะหนึ่งแบบ
ใครจะใครจะทดลองต่อ
ยังครับแป๊บแป๊บจะหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ
หมอโซโซ
ครับน่ะสำเนียงมอสสู้ๆลองทบทวนบท
ทวน
ให้พร
เอายะถาก่อนได้ไหมครับ
ได้ได้หมด
เออแบบไม่ดูทำได้ไหม
ยะถาวาริวหาปุราปริ ปะริ
ปริ
ปริ
ปุ
ปูเรนติ
ปะริ
ปุเรน
ปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
อย่างนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่หรอครับ
ฮะ วันนี้วันที่
ยี่สิบแปดเออ
ยี่สิบแปดครับ
ฮะยี่สิบแปดแล้วเหรออีกสิบวันเอง
มี มีไหมอ่ะอยากขอบคุณอาจารย์ธรรมกรมีไหม หรือว่าพระอาจารย์ที่มาสอนอ่ะ
เออ
พระอาจารย์วิทยากรที่สอนเราเราอยากขอบคุณเขาไหมครับ
เอออีกยี่สิบวันเราก็จะต้องสึกแล้วเหรอ
อยากขอบคุณอาจารย์ที่มาสอนไหม ฮะ
ไม่ บวชต่อดีกว่า
ฮะ มี